บิดตลอดเลยเนี่ย
กดไง
ตาย
ไป
ช่วยสมองเบลอร์ วันนี้ก็จำผิดไปเรื่องหนึ่งแล้ว
จำอะไรพี่
จำผัวผิดคนสลับกัน
ใคร
เจอผัวอีกคนไปทักชื่อผัวอีกคนหนึ่ง
อ๋อ
กลุ้มใจมากทุกวันนี้มีหลายคนทำตัวไม่ถูกบางทีสลับรางรถไฟลำบากมาก
อ่า เออ
ทุกวันนี้ดิฉันจะไม่เป็นนักร้องอะนะ
เป็นอะไรอ่ะ
เปลี่ยนอาชีพใหม่
เป็นอะไร
เป็นผอ.การรถไฟ สลับรางไปสลับรางมา
เออ
เก่งมากเก่งมาก
เออ
ก็ต้องเข้าใจนิดนึงไม่สวยหรอก
ทำไมอ่ะ
แต่ท่ายากมันมีเยอะ สวยไม่มากแต่ท่ายากมีเยอะ
เออ
ต้องเข้าใจนิดนึงเป็นผู้หญิงที่ไม่เก่งเรื่องบนเตียง ได้แต่ริมระเบียงกับห้องครัว
เออ
มึงเอ้ยวันไหนเข้าห้องครัวไปลื่นล้มหัวแตกฟาดพื้นตายเหา เอ๊ะมันเป็นมุกนะ
กระทงกระทะตีหัว
ไม่ไหวมั้งคะ เดี๋ยวเกิดไปพลาดเหยียบสไลด์ลื่นหกล้มทำไงคะ ลื่นนะคะคุณพื้นห้องครัวนี่เป็นกระเบื้องนะคะ
กระเบื้อง
อ๋อกระเบื้อง กระเบื้อง อะไรนะ ล้างจานแล้วมันกระชอกออกมา คิดลึกตลอดโอ้ตอนนี้เดี๋ยวสงสัยสักพักได้ไปโรงพยาบาล
ทำไมอ่ะ
สำลักกับข้าว นั่งกินไปด้วยหัวเราะไปด้วย
ผมเห็นแล้วผมเหนื่อยแทน
รบกวนลูกค้าท่านไหนที่เส้นตื้นนะคะเวลาดิฉันหยุดร้องเพลงแล้วเล่นมุกปุ๊บ หยุดวางช้อนให้หมดห้ามกินข้าวไปพร้อมกันกูขี้เกียจส่งโรงพยาบาลพูด เดี๋ยวซวยต้องรับผิดชอบอีกอุ้ยผู้ชายเส้นตื้นอ่ะ
จริงเหรอ
อยากเอากลับไปไว้ที่บ้านจังเลย
เอ้ย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะรบกวนลืมตานิดนึงค่ะมองเดี๋ยวมองเห็นดิฉันไม่ชัด ฮะ
เขาตาไงเขาตาเล็กตีคนตี
อ๋อ นั่นแหละชอบมากเลยผู้ชายตีตี
เออ
ชอบมาก
เออ
น่ารักนะผู้ชายตีตีเนี่ย
ใช่
ผิวขาวมากเลยอะค่ะ
เออ
สเปคดิฉันทุกอย่างดิฉันชอบผู้ชายขาว ข้างนอกขาวขนาดนี้ข้างในขาวขนาดไหนเนี่ย
ถามเขาบ้างไหม
ฮะ
ถามเขาบ้างไหม
ทำไมอะ
ว่าเขาจะเอามึงเปล่า
เอ้าของงี้เขาไม่ถามกันแล้ว มัวแต่ไปนั่งล่ำไรพอดีไม่ได้กิน
เออ
อย่านะคุณว่าไม่ได้
ทำไมอ่ะ
สมัยนี้เนี่ยหน้าสวยๆเนี่ยต้องอยู่เฉยๆทำเหมือนดิฉันไม่ได้ หน้าสวยๆต้องเรียบร้อย
อ๋อ
เพราะหน้าสวยๆไม่ค่อยได้แดกหน้าแปลกๆเอาไปแดกหมดเลยค่ะ
เออ
นะคะ ต้องระวังกันให้ดีๆนะอ่ะเมื่อกี้ขอเพลงแค่คุณมานะครับเป็นเพลงจากมัสกีเทียอยากจะบอกว่าตอนนี้เคียงตามากเลย เครื่องอ๋อเครื่อง ขอบคุณมากค่ะที่ช่วย เป็นงานเพลงที่ขอเข้ามาด้วย แฟนคลับใช่ไหมคะแฟนคลับที่ฉันน่ารักมากนะคะ รู้ไหม ว่าเราเจอกันครั้งแรกตอนไหน ความทรงจำเกิดขึ้นเมื่อไร เมื่อไรที่ทำให้เราสองคนเริ่มหวั่นไหว หรือจะเป็นในตอนที่คุณต้องนอนเสียใจ หรือในตอนที่เราต้องไป มันทำให้ผมได้รู้ว่าคิดถึงแต่คุณในตอนนี้ ในเวลานี้ ล่วงเลยมันนานเป็นปี ที่ดวงดาวเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่ คุณ อยากจะมีแค่ คุณคนเดียวนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่ คุณคนเดียว คืนวันที่เราเคยมีแต่ความเหงาใจ เมื่อมีคุณเข้ามาชิดใกล้ เกือบหัวใจนั้นไฟร้อนต้องเหน็บหนาวในตอนนี้ ในเวลานี้ ล่วงเลยมันนานเป็นปี ที่ดวงดาวเป็นเหมือนพยานว่า ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่ คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียวนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่ คุณ อยากจะมีแค่ คุณคนเดียว No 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 เรื่องราวที่เราเคยบอกฉัน ทิ้งมันและโยนมันไปไกลและในวันพรุ่งนี้ก็จะมีแค่เพียงเราไม่มีใครต้องเหงาและไม่มีใครต้องเศร้า สองเราเดินเคียงกันไป No no ขอสัญญาว่าจะรักเพียงคุณ ว่าจะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่คุณคนเดียวนานแสนนานก็จะรักเพียงคุณ ก็จะรักแค่คุณ อยากจะมีแค่ คุณคนเดียว